สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตานะคะ ประจำนะคะ เดือนมีนาคม 2565 กันสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ ชาวราศีกันย์นะคะ ระวังปัญหาที่มาจากคนธาตุน้ำนิดนึงนะ ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกค่อนข้างเสียหายนะคะนะเพราะฉะนั้นนะระมัดระวังธาตุน้ำนะคะ คนที่ดูใจดี <laughs> ไหลลื่น แต่นำปัญหานำอะไรมาให้เราเสียหายมากๆเลยนะ10 ดาบไม่พอเจอ The Tower เข้าไปอีกนะคะ ต้องระวังค่อนข้างจะเกิดปัญหาวุ่นวายมากๆเลยทีเดียว แต่ถามว่าคุณจัดการได้ไหมก็จัดการได้อยู่แต่มันดูแตกหักมากๆเลยนะ กับคนธาตุน้ำที่นำปัญหามาให้ จริงๆกุ้งมองเป็น2กรณีนะคะ กรณีแรกเนี่ยก็คือชาวธาตุน้ำนำปัญหามาให้คุณต้องแตกหักกับใครบางคน ซึ่งเป็นคนที่คุณต้องดิวต้องติดต่ออยู่ด้วย หรือ2อาจจะหมายคุณแตกหักกับคนธาตุน้ำเองนี่แหละก็ได้นะคนธาตุน้ำมีอิทธิพลมากนะคะ เดือนนี้ที่จะนำปัญหาเข้ามาให้ไม่ว่าจะความวุ่นวายปัญหาความเสียหายใดๆนะคะ จริงๆไพ่ก็บอกวิธีแนะนำวิธีป้องกันแก้ไขมาแล้วนะเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะปัญหาใดๆที่เข้ามาในเดือนนี้ วิธีที่จัดการได้ดีที่สุดคือเอาน้ำเย็นเข้ารูปนะคะ ให้ใช้ ใจดีสู้เสือนะไม่ว่ามันจะแรงขนาดไหนคุณใจเย็นยิ้มสู้นะกับปัญหานั้นๆคุณจะค่อนข้างจัดการและ control ได้ดีนะคะ เรื่องของการงานนะ จริงๆอ่ะถ้าชาวธาตุน้ำเข้ามามีอิทธิพลกับคุณมากจริงๆ ไม่ว่าคนที่จะนำปัญหามาให้ก็ชาวธาตุน้ำแต่คนที่จะสนับสนุน support คุณให้งานของคุณเติบโตก้าวหน้าก็คนธาตุน้ำเหมือนกันนะ ก็จะเป็นชาวราศีมีนกรกฎพิจิก แต่คนที่ support คุณมองเพศยังยากเลยอาจเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ทั้งปัญหาและการ support ก็คือมาจากคนลักษณะนี้จริงๆอะค่ะ แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นคนเดียวกันนะคน support คนนึงคนที่นะคะนำปัญหามาให้ก็อีกคนนึง แต่คน support เขาก็ช่วยคุณอยู่นะ เขาจะคอยช่วยเหลือคอยดึงคุณนะคะ จากปัญหาหรือความเสียหายได้อยู่ ไพ่ภาพการงานนะคะ เป็นยังไงบ้างการงานนะ แต่เอาจริงๆแล้วเขาบอกไม่ว่าคุณมีปัญหาอะไรอะนะ ถ้าคุณใช้น้ำเย็นเข้ารูปแล้วคุณพยายามคุยพยายามเคลียร์แล้วสถานการณ์จะกลับมาดีขึ้นได้นะคะ เรื่องของการเงินเดือนนี้ค่อนข้างจะต้องหมุนเงินค่อนข้างมากเหนื่อยเลยล่ะ เหนื่อยกับการที่จะต้องหมุนเงินนะคะ ช่วงนี้เดือนนี้กอดเงินไว้แน่นๆเลยนะ มันมีเกณฑ์นะคะ ที่คุณจะเสียทรัพย์เสียเงินแบบเสียหายแบบเสียแบบกระทันหันอยู่ดีๆก็เสียเงิน ใช่เรื่องทำให้ต้องหมุนเงินค่อนข้างมากนะคะ แต่ถ้านะคุณต้องการความช่วยเหลือหรือโอกาสทางการเงินเนี่ยให้คุณคุยกับคนในองค์กรหรือคนในครอบครัวนะคะ สามารถคุยได้ขอความช่วยเหลือขอโอกาสได้นะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภจริงๆคุณมีประปรายนะ ประปรายเล็กน้อยแต่ว่ามีเข้ามาเรื่อยๆ พอจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้อยู่นะคะ ขอเทวดาประจำตัวได้นะ ในเรื่องของโชคลาภหรือใช้ตัวเลขนะคะ เกี่ยวกับคนไกลก็ได้ โอเค ความรักค่ะ ความรักของคนโสด คนโสดจะมีคนใหม่เข้ามาก็คือคนธาตุน้ำ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเข้ามานะ แต่ความรักเดือนนี้ก็ค่อนข้างมีปัญหาเจอ The Devil เข้าไปอีกนะ เจอคนที่แบบเอาแต่ใจเป็นตัวเอง แล้วก็เหมือนจะเข้ากันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ หรือต่อให้คุณเข้ากันได้อะคุณก็จะมีปัญหาที่มาจากบุคคลที่สามหรือบุคคลอื่นอยู่ดี ความรักในเดือนนี้ของคนโสดก็ยังไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เนาะ มันเป็นความรักที่ทำให้ลำบากใจแล้วก็ไปต่อยากอะดูอึดอัดและเสียหายนะคะ ให้แนะนำหน่อยเนาะเรื่องความรักของคนโสดจะยังไงต่อไป หันมาโฟกัสและใส่ใจตัวเองดีกว่านะคะ ทำตามหัวใจถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปดีกว่า แต่ถ้ามันใช่ก็ลองพยายามเปลี่ยนตัวเองหรือปรับตัวเองให้เข้ากันดูนะคะ ส่วนความรักของคนโสดนะ ขอโทษค่ะ ความรักของคนที่มีคู่ คนที่มีคู่มีเกณฑ์ได้ของมีค่าจากคนรักนะคะ คนรักจะให้เงินหรือให้ของมีค่ากับคุณในช่วงเดือนนี้นะ เหมือนเนี่ยอาจจะได้ทั้งเงินทั้งทรัพย์สินเลยก็ได้นะคะ บางท่านได้เงิน บางท่านได้ทรัพย์สินหรือได้ทั้งสองอย่างเลย แต่ต้องได้นะ เดือนนี้นะคะ ปัญหาอะไรที่คุณมีกับคนรัก เดือนนี้มันจะมีทางออกทางแก้ไขได้ สุขภาพนะคะ สุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขานะ ขาอ่อนแรงขาเหน็บขาชา ตั้งแต่ขาจนไปถึงเท้าเลยก็ได้นะคะ เรื่องของ สุขภาพนะ ส่วนใหญ่เป็นขาหลักๆเลยคือขาจริงๆ เดือนนี้ต้องระวังให้มากนะคะ การเดินทางทางน้ำก็ต้องระวังด้วย ส่วนเรื่องของสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนคือคุณนะ เดือนนี้นะถ้าคุณจะเจรจานะ เกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่งานใหม่อะไรเนี่ย โอกาสประสบความสำเร็จมันสูงมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเดือนนี้คุณจะเริ่มทำอะไร คุณจะต้องคุยต้องดีลอะไรลุยนะคะ โอกาสเปี้ยงปังมันมาเด่นมาก โอกาสสำเร็จมันมีมากจริงๆ หรืออย่างน้อยคุณควรดูทิศทาง ไปดูลู่ทางอะไรได้แล้วเลยนะคะ มันดูดี ภาพรวมบทสรุปที่อยากบอกเพิ่มเติมนะ ไม่ว่าการตัดสินใจใดๆของคุณ ถ้าคุณไม่มั่นใจไม่สบายใจ ไม่แน่ใจกังวลใจให้ขอความช่วยเหลือนะ ขอคำแนะนำ คุณจะได้คำแนะนำดีๆ ที่ทำให้คุณตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ เรื่องของการเริ่มต้นมันชัดมากๆนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าอยากจะเริ่มอยากจะทำอะไรมันต้องเริ่มจากการคุยก่อนนะคะ เรื่องการคุยเรื่องการสื่อสารนะต้องเริ่มจากตรงนี้นะคะการทำบุญเสริมดวงค่ะของชาวราศีกันย์ ทำบุญเกี่ยวกับอะไรด้านไหนนะคะที่จะช่วยเสริมคุณอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับนะคะการถวายผ้าไตรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะหรือคุณจะถวายเป็นพวกอุปกรณ์ถวายสังฆทานก็ได้ค่ะเขาให้ทำบุญเกี่ยวกับ อุปกรณ์ของเครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดีนะคะขอบคุณชาวราศีกันย์มากๆที่รับฟังคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะมีอะไรไม่สบายใจต้องการคำปรึกษาการแก้ไขใดๆก็แอดไลน์มาคุยกัน Line @kungchae ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะอย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย